สวัสดีตอนเช้าๆมาฟังเสียงนกกันนะคะทุกคน มาอัปเดตสวน สวนหน้าบ้านสวนหลังบ้าน มาดูสวนกุหลาบหินกัน กุหลาบหินแถวหน้ากำลังออก นี่นี่ออกช่อเต็มเลยนะคะสีใบที่เขาเป็นสีแดง ส่วนสีชมพูก็บานแล้ว อันที่บานเขาก็เป็นสีชมพูนะคะทุกคนแต่ยังบานไม่พร้อมกัน เดี๋ยววันไหนบานพร้อมกันจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงดูสิ ตัวนี้สีเขียวบานแล้ว อยู่ที่นี่ก็มีนกเยอะแยะเลย สวนครัว สวนครัว มันฝรั่งเป็นดอกแล้วนะคะ มันฝรั่งของเรา ทานตะวันก็ค่อยๆขยับขยับขึ้นนิดนึง บานชื่นกีบซ้อน นิดเดียวนะคะ เขาเขียวขึ้นนิดนึง ไม่รู้ว่าจะต้นโตหรือเปล่า มีเห็นอยู่ต้นหนึ่งกำลังออกดอกนะคะ แต่ว่าต้นเขาเล็กมาก ธรรมดาถ้าต้นใหญ่จะดอกใหญ่ อันนี้ต้นเล็กก็ดอกเล็ก มาดูในกระถางที่ที่เหลือปลูกนะคะ เขาออกดอกก่อนเพื่อนเลยดูซิ ดอกเล็กมาก เพราะว่ามันเป็นต้นเล็กๆ ก็เลยดอกเล็ก นี่ ถ้าต้นใหญ่ดอกมันจะกีบซ้อนสวย อันนี้มัน ต้นเล็กๆดูสิ แต่ก็ไม่เป็นไรก็สวยเหมือนกันเนาะ สวยแบบในแบบในแบบของเธอ วันนี้ วัวมาแต่เช้าเลยนะคะ เขามาเล็มหญ้า วัวของชาวบ้านแถวนี้นะคะ ไม่ใช่ของเรา ก็จะเห็นแบบนี้ เป็นประจำ โรงเรือนแล้วก็จะมาเปิดนะคะ เปิดระบายอากาศออกไป ทุกวัน เราก็จะมาตรวจดูพี่หอยแล้วก็น้องทากนะคะ ชอบเข้ามา ชอบแอบเข้ามา ถุงอันนี้เราจะครอบไว้ตอนกลางคืนนะคะ เห็นไหมนี่ยังครอบยังอุ้ยดูซิมาแอบอยู่ในนี้เห็นไหมน้องทาก ขนาดครอบไว้แล้วยัง แต่ครอบไว้มันไม่ค่อยโตนะคะ เรา เราผึ่งไว้แบบนี้ โตเร็ว เขาไม่ชอบครอบนะคะ ตอนกลางวันเราก็จะเอาออก เพราะว่ากลางคืนเราดูแลเขาไม่ทั่วถึง ให้เขาเป็นอิสระ ต้นนี้เขากัดกินยอดมาแล้ว มันก็ช้ากว่าเพื่อน ดูไหม เห็นไหม เนี่ยยอดต้องระวังยอดเขา ฝั่งนี้ก็จะเป็น บรอกโคลีแล้วก็ Blumenkohl นะคะ บรอกโคลีและ Blumenkohl ก็คือดอกกระหล่ำต้นดอกกระหล่ำนี่โตแล้วนะคะ ดูโรงเรือนเราเสียพังแล้วนะคะ มันไม่ทนเลยนะคะ ยี่ห้อนี้ เสียดายที่ซื้อ เอาถ้ารู้อย่างนี้เอาแบบสแตนเลสดีกว่า หรือเอาแบบพลาสติกก็คงจะดี นี่ไม้นี่ไม่ทนเลยไม้ ถ้าเป็นไม้ทนมันก็จะดีนี่ไม้ไม่ค่อยทน แล้วก็จะมาเปิดหน้าต่างให้เขา กลางวันมันจะร้อนมากนะคะ เราก็เปิดหน้าต่าง ปีที่แล้วปลูกบนกระถางนะคะ พอโตแค่นี้แล้วดินมันน้อย มันไม่ค่อยสวยนะ แล้วก็เอาไปปลูกลงดินดีกว่า คิดว่าปลูกลงดินดีกว่า ถึงมันจะแคบก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็เห็นไหมทางเดินนิดเดียว โรงเรือนอันนี้เล็กๆเองนะคะ อันนี้ต้นเคลเราก็มีนะคะ เราทดลองปลูกปีแรกนะคะ เรากินไม่เป็นแต่เห็นเขาบอกว่ามีมีประโยชน์มากต้นเคลนี่ ตรงนี้เราก็เปิดหน้าต่างให้เขา มีหน้าต่างสองบานนะคะ แอบดูมะเขือเทศทุกวันทุกวันนะคะ แอบดูทุกวัน แปลงเดียวปลูก ปลูกหลายสายพันธุ์ มาดูเชอรี่นะคะทุกคน เชอรี่ของเราก็ปลูกนะคะ ต้นเดียว เชอรี่ของเรามีต้นเดียว รู้สึกว่ามันปีนี้มันจะดกอยู่ แต่พอเป็นหมากใหญ่ๆแล้วมันหายไปไหนก็ไม่รู้มาดูซิ นกเอาไปกินก็มี เสียก็มี เราว่าจะรอสุกแล้วจะเราจะเก็บแต่สุกแบบดำๆนะจะเก็บแต่ไม่ทันแล้ว เราต้องเก็บแดงๆนี่แหละ เพราะว่านกแอบกินทุกวันแล้วก็เสียด้วย ดูซิดูซิดูซิหมากก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่เนาะ แต่เราจะไปตอนนี้เราอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่ต้นเชอรี่นะคะ อยู่กับน้องเชอรี่ เชอรี่ เชอรี่ ดูสิ หมักเชอรี่หมักเชอรี่ เขายังไม่สุกดีนะคะถ้าเขาสุกดีเขาจะ เป็นลูกดำดำ ดำดำแล้วมันจะหวานอันนี้ อันนี้แดงอยู่ ลูกมันก็สวยนะแต่ว่าอากาศหนาวมันจะแตกแบบนี้นะคะ มันก็ไม่ได้กินทั้งเอ่อ มีนกมาเจาะกินด้วยดูสิอันนี้นกเจาะกินเยอะเลยข้างบน อ๋อผลผลิตปีนี้ไม่ได้เลยดูสิ สงสัยต้องไปซื้อกินนะคะ น้อง น้องเชอรี่นะคะเชอรี่เชอรี่ น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ต้อง ไม่ยอมเรียกกัน <laughs> สวยไหม ทำเป็น ถ่ายรูป เอาน้องมาถ่ายรูป เรามาเก็บราบาเบอร์ตรงนั้นนะคะ เนี่ยก้านนี้กำลังแซ่บเลย ราบาเบอร์ นิดหนึ่ง เกลือ โอ้ สีสกูด ดูนะ ดูนะ อืม เป็นสองชั้นเลย